ถ้าผมเป็นเบิร์ดนะ ผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้ผมจะไม่ปล่อยอะไรให้เป็นแบบนี้ผมจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำอะไรแบบนี้กับแฟนของผม ผมจะทำทุกอย่าง ผมจะร้องทุกอย่างผมจะแบบ ร้องผมจะจะติงทุกอย่างเลยทำไมถึง เอาเรือไปเก็บไว้ไหน แล้วทำไมถึงปล่อยให้ห้าคนนั้นกลับบ้านทำไมทำกับเพื่อนทำไมพาทำไมพาเมียผมพาแฟนผมไปผมจะโวยวายจริงๆนะ อันนี้ถ้าเป็นผม คนละคนกันแม้กระทั่งลายมือก็ไม่เหมือนกัน ตามที่เขาบอก แต่ถ้าเป็นผม ไม่มีทาง กูรักของกู ผมรักของผม ทำแบบนี้ไม่ได้ โอ้ยจะไปกลัวอะไรวินาทีนั้นน่ะความเสียใจกับความกลัวอันไหนมันมีมากกว่ากัน ผมถามเสียใจสิ ผมถามความเสียใจมากกว่าไหม เสียใจกว่า แฟนตายทั้งคน เสียใจสิ เสียใจกับกลัวกูไม่กลัว วินาทีนี้ใครมา ใครมาทำอะไรกูเอาเลย ทำเลยแต่กูกำลังเสียใจ ใครทำแฟนกู ไอ้ผมสั้นทำไมมึงพาแฟนกูไปมึงไม่ดูแลกูจะเขย่าตัวทำไมทำแบบนี้ จริง ถ้ากูดำน้ำเป็นกูจะลงไปหาแล้ว ถ้าผมเป็นเบิร์ดนะ จริงอยู่ผมอยากทำตามใจตัวผมเอง แสดงว่าใจของมึงไม่ได้ ไม่ได้ใจของเบิร์ดไม่ได้ ไม่ได้อยากจะมาช่วยโมเลยสิเพราะว่าเบิร์ดเป็นคนพูดเองว่า ผมอยากผมเป็นคนทำตามใจผมเอง แต่ว่าเบิร์ดไม่ได้อยากออกมาช่วยโม เข้าใจครับไม่ได้หาแสงใช่แสดงว่าว่ากูสิกูหิวแสงเงี้ยเหรอแล้วแต่ เอาแต่เลยแต่ ถ้าคุณเห็นสภาพที่ผมเห็นวันนี้ แค่วันนี้นะที่ในภาพในในในรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่เอาโมมาแล้วเอามาจำลองอะเหตุเอาขาโมมาจำลองเหตุ ผมเห็นแค่เนี้ยผมยังโคตรจะสะเทือนใจเลยจะบอกให้ แม่งโคตรสะเทือนใจเลย แล้วเบิร์ด มึงไม่สะเทือนใจเหรอวะ อืม เอาหน่อย ลุกขึ้นมาหน่อยเข้มแข็งได้แล้ว นะเบิร์ดเบิร์ดก็เป็นน่าจะเป็นรุ่นพี่ผมป่ะพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดครับ คุณเบิร์ดครับคุณเบิร์ดเทคนิค ผมแป๊พระแป๊ซาเพื่อแตงโมมา มาอยู่ด้วยกันไหม มา มาช่วยกันนะครับ บ้านพระอาทิตย์ สี่ห้าคนผม ดี เอส ไอ ประชาชนทุกคน ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมาเลยมาอยู่ด้วยกัน มาช่วยกัน มา ผมนะไม่ได้เก่งแต่ในไลฟ์นะครับ ผมทำจริงๆ อย่าเบ้า ช่วยกัน นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันก็ยังดี นะครับออกมาพูด พี่เอกกลาดด้วยพี่ใครหลายๆคน เชื่อผมไหม ผมไปเดินตลาดอะเจอป้าป้าเดินอยู่ๆก็เดินตลาดมาจับมือผมน้องแป๊หรือเปล่า ป้าติดตามข่าวผมไม่ได้คิดว่าผมดังนะแต่ผมประทับใจที่เขาพูดอย่างว่า ป้าติดตามข่าวน้องโมอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ เอาความจริงมาเปิดเผยให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะเรื่อง เขายังเป็นกำลังใจให้เลยแค่นี้ผมก็รู้สึกแม่งโคตรมีกำลังใจเลยอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนะแต่มันรู้สึกว่าผมได้กำลังใจ โอเคผมอาจจะคาดหวังในตัวเบิร์ดมากเกินไป เบิร์ดไม่ได้ผิดเลย และเบิร์ดก็ไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกเดือดจริงๆเราแค่คาดหวังในตัวเบิร์ดว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เบิร์ดก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดออกมาจริงอยู่ครับว่าความเจ็บปวดของแต่ละคนใช้วิธีการเยียวยาหรือการรักษามันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันบางคน move on ได้ไวบางคนยัง move on ไม่ได้บางเพราะแผลมันอยู่ข้างใน มันมองไม่เห็น อย่างที่อาจารย์โต้งเขาพูดไว้ที่ผมก๊อปคำพูดอาจารย์โต้งขอบคุณครับคุณโจ แต่ ในฐานะลูกผู้ชายคนหนึ่ง นะครับ ถ้าคุณน่ะมีโอกาสได้เห็นสภาพร่างของโมอ่ะสภาพโมที่เห็นน่ะ ทนได้ไงอ่ะเห็นแผลโมไหมโมเจ็บนะ แล้วคาดว่าน่าจะคาดว่าเป็นแผลที่เกิดขึ้นตอนโมยังมีชีวิตอยู่นะแผลแบบนั้นอ่ะโมเจ็บนะเจ็บมาก วันนี้ดูคนนั้นนะ ผมสะเทือนใจผมมันจ้องเว้ยผมว่าผมเห็นได้ยินอาจารย์โต้งกับพี่เมย์เนี่ยเขาพูดกันละ พูดกันตอนพักเบรกแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็ได้ฟังอะไรผมก็มัวแต่อ่านคอมเมนต์ เออแล้วนั่งแบบนั่งนั่งสักพักหนึ่งเข้ารายการปุ๊บก็มีการเปิดอันนี้เข้ามาผมก็จ้องนั่งจ้องไว้นั่งดู ผมก็นั่งดู เป็นหุ่นหรือเปล่า หรือเป็นอะไรเอ้ย นี่มันขายโมนี่หว่าผมก็รู้สึกว่า โห ทำไมเอาโมมาทำแบบนี้ แล้วเอาแล้วมันเป็นสถานที่มันไม่ใช่สถานที่ปิดอ่ะ มันเป็นสถานที่ outdoor เปิดอ่ะเป็นสังกะสีเป็นอะไรใช่ไหม เฮ้ย ไม่ให้เกียรติโมเลยอ่ะ โมนะเสียไปแล้วนะนั่นคือร่างของโม เข้าใจจะเอามาทดลองอ่ะ แต่ทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะมันทุลักทุเล ผมอยากดูรายการคนอวดผีอ่ะ เทปนั้นน่ะ ผมอยากให้คุณแม่ บอกทาง Workpoint ได้ไหมให้ปล่อยเทปนั้นได้ออกมาได้ไหม ไม่รู้คุณแม่จะยอมไหม มีใครอยากดูบ้าง อยากดูเนาะอยากรู้เนาะ เนาะ เนาะเพราะคุณคุณแม่น่าจะเป็นคนเดียวที่ เอ่อ ปลดล็อกเรื่องนี้ได้ เนาะ ได้ ได้เลย จัดให้ ปากแห้งอย่างเงี้ย เพราะที่คุณริวพูดใช่ไหมคุณริวจิตสัมผัสพูดใช่ไหมเพราะว่าจะมีคนคุณคุณแม่จะฟ้องใช่ป่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนเดียวที่สามารถที่จะ เพราะว่าเป็นคุณคุณแม่ เป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะ ปลดล็อกเรื่องนี้ได้เนาะทางรายการถึงจะเอ่ออนุญาตไอ้ คุณแม่ต้องอนุญาตก่อนอันนี้ต้องเคารพใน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 สิทธิ์ของคุณแม่ด้วยนะครับเพราะเขาก็คือแม่ของโมอ่ะผมก็ต้องเคารพด้วยนะอ้าวเดี๋ยวรอจะเดี๋ยวจะถ้าผมไม่ลืมเลยไงเดี๋ยวผมจะต้อง พี่เอกราชครับพี่เอกราชมีเบอร์คุณแม่พนิดาไหม เดี๋ยวหนูจะติดต่อคุณแม่หน่อย คุณแม่ เดี๋ยวผมถามกับนักข่าวก็ได้ว่ามีไหมเดี๋ยวผมจะเออหรือไม่ก็อย่าถามกับคุณพี่อัดก็ได้ ระวังห้อย อืม อ๋อก็ลงอยู่ลงช่องบ้านแดงก็ได้ เชื่อสิปล่อยมาคืนนึงเชื่อฉันไหมถ้าเวิร์กพอยต์ปล่อยนะเป็นล้านวิวเชื่อฉันสิ เออยอดวิโห คลิกโหเชื่อดิดังเลยอะ แต่ตอบรับดี แต่รายการไม่มีแล้วใช่ไหม มันลงได้ เชื่อสิ เออ ก็ทุกอย่าง แม่เป็นคนจ้างทนายไม่ใช่หรอ หรือว่าทนายเป็นคนจ้างแม่ ใครเป็นคนให้เงินอ่ะททนายเป็นคนให้แม่เหรอเงินอ่ะหรือว่าแม่เป็นคนให้ให้เงินแม่ให้เงินทนาย ใช่ป่ะ อืม ก็ต้องเป็นแม่สิแม่เป็นมีแม่สิทธิ์ของแม่ อ่ามีว่ามีว่า ไม่ไอที่ผมพูดว่าใครให้ใครหมายก็ว่า ว่าทนายจะให้หรออะไรจะเหมือนจะให้จะผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้แบบที่ผมไปคุยผมก็ยังไม่รู้ว่าแม่จะอนุญาตไหมแม่จะจะให้สิทธิ์นั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยให้กับประชาชนได้ดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ต้องตอบคำถามเราต้องตอบคำถามคุณแม่อยู่แล้วแหละคุณแม่ต้องถามมาอยู่แล้วแหละว่า ทำไมถึงอยากดูกัน ทำไมถึงอยากดู อืม มันก็เป็นหนังเหมือนเหมือนหนังต้องห้ามหรือเป็นอะไรแบบที่โดนที่โดนแบนไม่ให้เข้าอาฉายในประเทศไทยพวกเราก็จะไปหามากันดูกัน อืม จริงๆวันนั้นน่ะนะ ถ้าเป็นคุณแม่ไปออกรายการก็คงจะดี ถูกปะจริงๆไม่น่าจะให้สองคนนั้นไปไม่น่าให้แอนนากับฮิปโปไป น่าจะเป็นคุณแม่ไปน่าจะดีกว่า เนาะ ขอบคุณมากค่ะไปซาคือเพื่อนแท้ของโม เนาะจริงๆน่าจะให้คุณแม่ไป เพราะผมดูในเคสเนี่ยของรายการเนี้ยในช่วงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เป็น เป็นญาติเป็นแม่ลูกกันเป็นสามีภรรยากันอะไรอย่างเงี้ย เป็นแม่น่าจะดีกว่าเนาะ ทำไมถึงไม่เชิญแม่ไปทำไมถึงไปชวนทำไมถึงเชิญสองคนนั้นไปไม่เชิญฮิปโปกับ กับแอนนาไป ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคุณแม่ถึงรู้สึกแบบนั้นก็ก็ถูกแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเหมือนไปออกไปใช้ลูกเขาไปหากินแล้วมันตอนนั้นมาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยใช่ไหมล่ะมันก็เลยยังมีความเจ็บปวดอยู่อืม ต้องขออนุญาตอืม จริงๆต้องขออนุญาตคุณแม่เขาอะ จริงๆแล้วผมก็อยากคุยกับคุณแม่นะหลายอย่างเลยอะจริงๆก็ต้องขออนุญาตคุณแม่ด้วยนะกับการที่ผมได้ออกมาพูดอะไรแบบเนี้ย ลืมเลยอะข้ามหน้าข้ามตาแม่ ได้โอกาสก็เดี๋ยวคงจะต้องคุยกับคุณแม่คุณแม่น่าจะจำแปะได้ เพราะแปะเคยเจอคุณแม่สองสามครั้งละ อืม อืมนั่นแหละคือคุณแม่ผมว่าคุณแม่ไม่มีอะไรหรอกแต่คุณแม่เป็นคนที่ ถูกโน้มน้าวได้ง่าย ไม่ได้คุยเลย จริงแม่ไม่ทันก็จริงก็จริงก็จริงนะเดี๋ยวผมจะต้องขอ คอนแทคผมมีอยู่แต่มันมันไม่ขึ้นบ้านเขียวอ่ะผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเออว่ายังไงพี่อาร์ตสวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องคุยกับคุณแม่เดี๋ยวละได้ละได้ละ